เช็คด่วนเหรียญที่ระลึกหายากราคาหลักพัน ใครมีอย่าขายผิดราคานะครับ
กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้านของเราเนี่ยก็จะมาให้ข้อมูลความรู้รวมไปถึงประกาศรับซื้อเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีราคาสูงถึงหลักพันอ่าซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีหรืออาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับแต่บางคนอาจจะเฮ้ยเหรียญที่ระลึกเนี่ยพูดกันตามตรงว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่เยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะต้องเล่นกันเป็นถุงนะครับอาจจะไม่รู้ราคานะครับแต่ผมบอกเลยว่าเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้นะครับราคาหลักพันอ่าก็ข้อมูลของเหรียญนี้จะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามแล้วก็มารับชมกันนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านหน้าก็มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญในหลวงสมัยรัชกาลที่เก้าครับส่วนขอบนะครับขอบของเหรียญนี้จะเป็นเฟืองทั้งหมดขอบนะครับก็คือไม่ใช่เฟืองสลับเรียบนะครับจะเป็นเฟืองทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านหลังของเหรียญครับอ่าถึงที่เด็ดแล้วครับด้านหลังของเหรียญครับเหรียญนี้คือเหรียญสิบบาทวาระพิเศษปีต้นไม้แห่งชาติครับอ่าเหรียญนี้หลายคนผมเชื่อว่าน่าจะพอมีอยู่ที่บ้านนะครับหลายคนอาจจะไม่มีไม่เป็นไรนะครับดูไว้เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีได้นะครับเหรียญนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอยู่นะครับซึ่งเหรียญนี้ราคาไม่ถูกนะครับเหรียญนี้ราคาสูงถึงหลักพันถึงแม้เหรียญนี้จะมีจำนวนการผลิตที่เยอะถึง หนึ่งแสน เหรียญนะครับอ่าเหรียญกษาปณ์เนี่ยมีมากมายที่จำนวนการผลิต หนึ่งแสน เหรียญนะครับแต่ราคาไม่แพงแต่ไม่ใช่กับเหรียญนี้ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิต หนึ่งแสน เหรียญก็จริงแต่เหรียญนี้นะครับมีราคาซื้อขายสูงถึงหลักพันนะครับอ่าเพื่อนๆคนไหนมีเหรียญเยอะๆนะครับคือผมเห็นหลายๆคนมาเม้นที่ช่องผมประมาณว่าเอ้ยพี่ผมมีเยอะหามาดูเลยครับว่าเหรียญที่คุณมีเยอะใช่เหรียญสิบบาทปีต้นไม้แห่งชาติหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีเยอะเนี่ยผมเข้าใจนะครับแต่ว่ามีเยอะเนี่ยมีเหรียญแบบไหนนะครับมีเหรียญที่เรามีเยอะเนี่ยเป็นเหรียญหายากหรือเปล่าหรือเป็นเหรียญทั่วไปนะครับมาดูกัน สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ไม่ต้องดูอะไรเลยครับเพื่อนๆดูสองจุดพอนะครับอย่างแรกครับดูก่อนว่าชนิดที่เรามีเนี่ยใช่สิบบาทไหมนะครับดูเลขดีๆนะครับน้องๆเพราะว่าเหรียญเนี้ยคนสับสนกันเยอะมาก มีสองบาทกับสิบบาทนะครับสองบาทไม่แพงผมบอกเลยสองบาทไม่แพงนะครับเล่นกันอยู่ที่ประมาณหลักสิบเท่านั้นเองนะครับเหรียญสองบาทปีต้นไม้แห่งชาติแต่เหรียญสิบบาทปีต้นไม้แห่งชาติเนี่ย ราคาหลักพันแน่นอนถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับอ่ะเพื่อนๆดูสองจุดดูนะครับจุดแรกคือใช่สิบบาทไหมดูดีๆก่อนนะครับสิบบาทหรือเปล่าเหรียญของเราจุดที่สองครับดูสัญลักษณ์นะครับใช่งานปีต้นไม้แห่งชาติหรือเปล่านะครับดูสองจุดพอนะครับไม่ต้องดูเยอะนะครับอ่าดูสองจุดพอนะครับด้านหน้าเนี่ยก็เป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเห็นกันอยู่แล้วนะครับอ่าส่วนด้านหลังนะครับ เพื่อนๆดูสองจุดพอนะจุดแรกคือสิบบาทหรือเปล่าหนึ่งศูนย์นะครับเลขสิบคือหนึ่งศูนย์นะครับ อ่าจุดที่สองครับ งานปีต้นไม้แห่งชาติอ่าและสัญลักษณ์เป็นปีต้นไม้แบบนี้นะครับถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะครับส่งรูปมาขายให้ผมได้เลยที่ทาง Facebook Fanpage นะครับผมทิ้งชื่อ Facebook Fanpage ไว้ที่ลายน้ำข้างล่างแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายนะครับหากใครไม่อยากพิมพ์ search หาเนี่ยกดตรงคำอธิบายครับแล้วกดขึ้นมานะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆกดคลิกเข้ามาที่ Facebook Fanpage ผมได้เลยนะครับถ้าหากว่าใครยังมาถามว่าเอ้ยพี่ส่งไปขายได้ทางไหนผมรู้ทันทีเลยว่าคุณดูแต่หน้าปกคลิปแล้วนะครับดูดีๆนะครับผมอธิบายไปหมดแล้วว่าส่งมาขายที่ไหนสภาพแบบไหนราคาหลักพันและดูอย่างไรผมอธิบายเกลี้ยงอธิบายชัดอธิบายเคลียร์แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ส่งกันมาขายได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage ของผมนะครับตามที่ขึ้นอยู่ ที่ลายน้ำณขณะนี้นะครับก็ส่งกันมาขายได้นะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับหากท่านใด อยากซื้ออยากขายวัตถุ มงคลหรือเหรียญกษาปณ์กับทางร้านเราเนี่ยก็ส่งรูปมาที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลย้ำนะครับส่งมาทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับทาง ไลน์ ปัจจุบันทางร้านไม่ได้ใช้ ไลน์ นะครับเพราะว่ามีปัญหาหลายอย่างนะครับเช่นพิมพ์ข้อความแล้วมันเด้งอัตโนมัติเยอะมากๆนะครับซึ่ง Facebook ไม่มีไม่พบเจออาการนี้นะครับแล้วก็ส่งรูปได้แค่ทีละรูปเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ไลน์ Official ของทางร้านนะครับก็ ใช้ Facebook อย่างเดียวตอนนี้นะครับก็บอกตรงๆไม่มี ไลน์ นะครับใครหลายคนมาถามมี ไลน์ ไหมไม่มีครับตอนนี้ใช้แต่ Facebook นะครับก็ ก็ง่ายๆก็ถ้าจะส่งมาขายก็ส่งมาทาง Facebook เท่านั้นนะครับก็ดูไม่ยากครับเหรียญนี้ด้านหน้าก็เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าตรงขอบก็เป็นขอบเฟืองนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นสิบบาทปีต้นไม้แห่งชาติแค่นั้นเองนะครับดูไม่ยากเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ใครมีก็ส่งกันมาขายเยอะๆนะครับส่งมาทาง Facebook เท่านั้นนะครับ โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปขอตอบคำถามนิดนึงนะครับมีคนส่งกันเข้ามาเยอะครับ เหรียญสิบบาทนะครับปีห้าหนึ่งบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับหลายคนถามว่าปัจจุบันราคาเท่าไหร่ก็ตอบตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าผ่านใช้ถ้าผ่านใช้นะครับได้จากแม่ค้าได้มาจากตลาดได้จากตลาดหมุนเวียนเนี่ย ปัจจุบันราคาสิบบาทเท่าหน้าเหรียญนะครับไม่มีความแพงแต่อย่างไรนะครับสำหรับบล็อกพระเศียรกลับเพราะว่าเหรียญผ่านใช้เนี่ย นักสะสมเขายังไม่เล่นกันนะครับเขาเล่นกันแต่ ยู เอ็น ซี ที่แกะจากถุงนะครับแกะจากถุงเหรียญเท่านั้นนะครับถุงเหรียญถุงเนี่ยถุงก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูขออนุญาตนิดนึงนะครับเหรียญถุงจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ตอนนี้นักสะสมเล่นกันแต่ถุงนะครับถ้าไม่มีถุงก็ยังไม่เล่นนะครับเขาเล่นกันแต่เป็นถุงนะครับถุงหนึ่งห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญว่ากันไป แต่ว่าถ้าผ่านใช้งานได้มาจากแม่ค้าเนี่ยก็ปัจจุบันยังไม่ซื้อขายกัน นะครับก็โอเคอันนี้ก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนส่งมาเยอะนะครับเหรียญสิบบาทปีสามเจ็ดโอ้โหถามกันตั้งแต่ เปิดช่องยันทุกวันนี้นะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับสิบบาทปีสามเจ็ดปัจจุบันหาง่ายถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับไม่มีราคาซื้อขายนะครับราคาเท่าหน้าเหรียญนั่นแหละนะครับยกเว้นแต่ว่าใครอยากขายเหรียญละห้าบาทนะครับทางร้านก็รับซื้อนะครับอันนี้ก็คุยกันสนุกสนุกนิดนึงนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากท่านใด จะขายสินค้าหรือจะซื้อกับทางร้านเนี่ยก็ติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับ เมตตามหามงคลเท่านั้นนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวไปละครับก็สวัสดีครับ